สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสองนะครับ ตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับรอก เป็นของ Shimano นะครับ Shimano Aerocast-2000 นะครับ เป็นรอก surf นะครับรอก surf ไม่มีเบรก ก็ขนาดก็ประมาณ BG 20ครับประมาณเบอร์ 4,000 ครับ ก็โดยรวมก็ยังดู ใหม่อยู่นะครับ ดูน้อยๆครับ เจแปนนะครับผลิตที่ญี่ปุ่น หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้เลยครับ หมุนลื่นประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกตินะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ แขนพับได้นะครับ ถ้าเก็บได้สลับซ้ายขวาได้ครับ สปริงหน้ารอก แข็งแรงเด้งดีครับ เปิดปิดได้ครับ สปูน เป็นเมกะไลท์ครับส่วนตัว body นี่เป็นโลหะนะครับ เป็นรอกไม่มีเบรกนะครับ spool ไม่หมุนนะครับถูกล็อก spool กลมสวยก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ฝา ก็ไม่แตกไม่ร้าวครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แกนก็ตรงดีครับไม่คดไม่งอ ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับ ทักแชทสอบถามได้ครับ